วัสดีครับเพื่อนสวัสดีตอนเช้าวันที่ 8 เมษายน 2568 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พอดี ว่าจะมาอัปเดตพาเพื่อนมาอัปเดตว่าแปลงทดลองเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีปลูก ไอ้ฟักทองแตงไทยแล้วก็แตงโมไว้ ได้2 เดือน 2 เดือนเสร็จ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับก็คือปลูกหลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดู อันแรกเลยนะครับ อันแรกปลูกแบบ ไม่ได้รดน้ำนะครับ ไม่มีระบบน้ำนี่ แตงไทยก็เริ่มเห็นลูกแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกไม่ได้รดน้ำเลยครับตัวนี้ นี่ มันมีเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับ ไม่ได้รดน้ำ อันนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทองนี่ มีระบบน้ำอยู่ครับ มีระบบน้ำหยด ตรงไหนน้ำเยอะนี่ น้ำแฉะนี่มันจะตายฟักทอง เริ่ม ตัวนี้เริ่มเห็นลูกแล้วไม่รู้มันจะร่วงหรือเปล่า นี่ฝั่งนี้ ฟักทองนี่พันธุ์บึงกาฬนะครับ บึงกาฬ ฝั่งหนึ่ง ยาวไปถึงนู่นนะครับ อันนี้ก็ เป็น แตงไทย ไม่มีระบบน้ำนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามีใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยอยู่ นี่ครับ ก่อนมัน เกิดเยอะอยู่แต่ว่าน้ำมันท่วม มันเหลืออันที่สูงๆนะครับ ตรงต่ำๆน้ำท่วมมันตายเลยตอนนั้นเด็กอ่ะ เนี่ย อันนี้มันจึงสูงๆ ตัวไหนที่อยู่สูงมันจะเหลือ เดี๋ยวพาดูที่หนึ่ง ตัวนี้แตงไทยเหมือนกันแต่มีระบบน้ำ นี่ แตงไทย นี่มีวางสายน้ำหยดไว้นะครับ ไปฝั่งนู้น นี่ฟักทองอีกแถวหนึ่ง ตัวนี้ปลูกพร้อมกันกับไอ้ด้านบนเมื่อกี้ นี่ครับ เริ่มเห็นลูกแล้ว เห็นลูกแล้ว อันนี้คุมฟางนะครับ คุมฟางแล้วก็มีระบบน้ำหยด เดี๋ยวมาดูแตงโมส่วนหนึ่ง ตัวนี้แตงโม ตัวนี้คุมฟาง คุมฟางมีระบบน้ำหยดนะครับ มาดู ไม่ได้ถอนหญ้าเลยครับนี่เริ่มเห็นลูกแล้วนะครับเพื่อน เริ่มเห็นลูกเล็กแล้ว นู่นยาวไปถึงนู่น นี่ เดินดู อันนี้เริ่มลูกใหญ่แล้วนะ ถึงนู่น เดี๋ยวไปเดินดูอีก แปลงสุดท้าย เป็นแปลงทดลองนะครับเพื่อนๆพอดีลองดู ปกติก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ช่วง ก็คือทำนาอย่างเดียวแล้วก็รอทำนาอีกรอบหนึ่ง ก็คือพืชพวกนี้ผมไม่เคยปลูกเคยปลูกแต่ถั่วนะครับ เคยปลูกแต่ถั่วที่นี่ ถั่วฝักยาว ทีนี้ก็เลยลองหลายรูปแบบ ว่าอันไหนดีก็อาจจะปลูกอีกอันไหนไม่ดีก็คือก็จะพับโครงการไว้ ปีหน้าค่อยจะปลูกใหม่อีกทีหนึ่งคือ เดี๋ยวก็เริ่มเข้าฤดูทำนาแล้ว ปีนี้ก็น่าจะเอาออกพอดีอ่ะ ตัวหนึ่งนะครับเห็นครับเพื่อน อันนี้ก็หลายรูปแบบอันนี้คุมฟาง อันนี้เป็นมันหัวผักกาดนะครับเพื่อนๆมันเทศหัวผักกาด แต่ตัวนี้มันสีม่วงนี่ผมไม่รู้พันธุ์นะ ผมไม่รู้ยี่ห้อพันธุ์พอดีมีที่บ้านยอดที่บ้านก็เลยเอามา สีม่วง อันนี้ก็แตงไทยอันนี้เป็นคุมผ้านะครับ นี่เริ่มเห็นลูกแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเดิน อันนี้คุม ฝั่งนี้จะคุมผ้าใบนะครับ เดี๋ยวดูแตงโมนะครับเพื่อนๆแตงโมอันนี้จะปลูกก่อนถอนนี่โอ้ลูกใหญ่แล้วเนาะ ลูกใหญ่แล้ว เพื่อน เห็นหลายลูกเริ่มเห็นหลายลูกแล้ว มีแคนตาลูปด้วย ต้นหนึ่ง นี่ก็เอามาลองดูแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยเคยทดลองเจอน่าจะเจอเพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟแล้วตายเกือบหมดเลย ใบมันจะหยิกแล้วก็ มันจะแห้งตายเลยยอดมัน ผมก็ไม่รู้โรคเหมือนกันโรคพวกนี้ แต่ข้าวโพดนี่มันไม่ค่อยงามเพื่อนๆพอดีปลูกแล้วเจอวัวมากิน 2-3 รอบ แล้วก็ รอบแรกอะ ที่ปลูกอะมัน คล้ายๆฝนมันมาแล้วมันเหมือนเมล็ดมันเน่าแล้วก็เมล็ดไม่ค่อยดีด้วยโซนเนี้ยมันเกิดไม่ค่อยดีแต่อีกโซนหนึ่งอะมันคนละพันธุ์เดียว คนเอาเมล็ดมา คนละที่เนาะ นั้นจะเกิดดี แตงโม แตงโมน่าจะได้กินอยู่ เดี๋ยวเดินดูฝั่งนู้นดู ปึ๊บเดี๋ยวมาดูฟักทองนะครับฟักทองกันบ้างว่าจะดีคือไหม โซนนี้จะเป็นฟักทอง2แถวนะครับ นี่ลูก นี่อันนี้จะลูกใหญ่ อันนี้จะปลูกก่อนข้างบนประมาณ10 กว่าวัน ที่ถ่ายมาเมื่อกี้ นี่นะครับเริ่มเห็นลูกแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยข้าวโพดโซนเนี้ยมันคนละพันธุ์ อันนี้จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ว่ามันเป็นสีเดียวนี่จะเป็น2สีตัวนี้เกิดไม่ค่อยดี แต่ว่าตัวนี้ซื้ออีกร้านหนึ่งที่หนึ่งอันนี้จะเกิดดี นะครับเกิดเกือบทุกเม็ดเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเกิด วัวก็มากินอีก วัวมากินประมาณ 3-4 รอบนะครับข้าวโพดอันนี้กินรอบแรกแล้วว่ามันกินตอนเด็กๆเนาะ มันก็โผล่ขึ้นมาอีก แล้วมากินอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ตอนใหญ่แล้วมากินอีก ผมก็เลยปล่อยเลยปล่อยแล้วก็ นี่กินสั้นสั้นหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็น สั้นๆ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้บำรุงเอาเลยนะครับข้าวโพด มาฉีดยาฆ่าหญ้าอีก ฉีดตอนเด็กก็เลยตายไปเลย อันนี้จะเป็นแตงไทยเนาะ เริ่มเห็นลูกแล้ว แตงไทย อันนี้จะเป็นแตงไทยนะครับเพื่อนๆ ฟักทอง นี่สองลูก น่าจะใกล้ได้เก็บแล้วนะผมว่า อันนี้พันธุ์บึงกาฬนะครับเพื่อนๆ บึงกาฬ 21 หรือเปล่าที่ซื้อมาในซองมันนะ เดินดูแตงไทยบ้าง มีแต่ใบยังไม่เห็นลูกเลยอ๋อเห็นลูกหนึ่ง นี่ครับอันนี้จะลูกเริ่มใหญ่แล้ว นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงถ้า ตอนเก็บผลผลิตยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ